ครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับ map สงครามห้องอาบน้ำครับ
แล้วก็อาบน้ำมาเคยจะไม่เชื่อวันนี้ผมง่วงนอน
วันนี้ผมมาเล่น พีชีพสีบาบูเบียบัวกันนะครับ
What the fuck
แต่ดีจีมันทำอะไรกันวะนะมันตอกกันอยู่
เอาเลยรีบเข้ามา
แป๊บนึง ตัวเหี้ยอะไรมันกัดวะ ช่วยด้วยโดนว่ากัด อะไรมัน อะไรมันไหลลงมา
น้ำเบา
เออโดนโดนระเบิดเออเออเออ
มันเข้ามาแล้วแกเซิร์ฟผีปะ
ใช่ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ตายละ แป๊บนึง ไอ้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 กัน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 ไอ้เก่งไอ้เก่งไอ้เก่ง
เราจะพีชีพตัวเองแล้วนะ
ทีเลย
ไม่ผีหรอก
ฉันเข้าไปแล้วแกเบียดฉันหรอกเอือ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  แกน่าจะไม่เห็นฉันนะ
อืม
แกน่าจะไม่เห็นฉัน
ไหน
แกไม่เห็นฉันแน่นอน
ไหนวะ
นู่นนะอีกสองตัวเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมจำได้ไหม
อ่า
ใคร ใครจำได้ใคร นึกไม่ออก แล้วน้องตังไปไหน อืม
คือไปซื้อหมูปิ้ง อุ้ย เอ๊ะเปิดเข้ารถ
ฮะ
เข้ารถ
รถไหน
ไม่รู้ ว้า
อ้าว
อะไร ทะลุบ้านเด้อ
อืม แกต้องมามอบตัวซะ
ไม่มอบ
ไม่ออกซะ ไม่งั้นฉันทีเดียวโบเบ้พวกแกนะ
ฉันไม่มอบตัว ถ้าฉันมอบตัวฉันจะมีอะไรกินข้าว
อ่ายังไม่ตาย แกหนูที่หาเลยเดี๋ยว ไม่งั้นฉันจะเปลี่ยนเป็น อีแมน โอ้ยแต่ตัวที่เอ็มไม่ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่จานหน้าเอง ก็เดินไปนะ อ่า
มาถึงได้ไง
ระเบิดกว้าง
วง ไม่กว้าง
ปิ้ว ปิ้ว
เอาตัวที่แกเกลียดมาดีกว่า เอ๊ะ
เฮ้ยใครบอกแต่ได้คำไม่น่าแมน ใช่ไหม
ไม่ใช่
เลสลาเลเซอร์
เอะ เออ ให้เจ้าตัวที่แกโคตรจะเกลียดมา
นู
เฮ้ยโคตรจะไปเตะจะไหนตึกไปเลย จีแมน
ไม่ใช่
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ด็อกสเตอร์ ไมเคิลแจ็คสัน
ไอคน ไอคนที่สั่น
เขาบอกให้ตัวนี้มันไม่มีโลก
แล้วซิกแมน
อืมไม่ถึง
ลาเลเซอร์
ด้านหลัง
แล้วคาเมราแมน
ใช่โลแตกไปแล้ว โลแตกไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมโลแตกไปแล้ว
แบบนี้
เอ๊ะโดนกด
ฮ่าฮ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เฮ้ย ไอเหลี่ยมไหม
ไก่เลย
เกิดมาก็โลกแตกเลย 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 ยิงสิ ยิงสิ ยิงใส่ฉันสิ เออโลกแตกโลกแตก บินหนีละ
นี่
ดึง
ไม่จริงจริง ไอ้สักแก
บักไง
ผมไม่น่าซ้ำศพด้วย
เจ้าโจอีก อีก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 
พ่อฉันเล่นตอน
เย่บอสเกิดแล้วยังไม่เกิดเลยเย่
เย้
สกิบิดีสกิบิดีจอยเย็ด
กิบดีตอยเล็ต กิบดีสกิบดีตอยเล็ต กิบดีตอยเล็ต กิบดีสกิบดีตอยเล็ต
กินมีดีสกิบิดีไทเลต
กิบดีตอยเล็ต
สกิบิดีสกิบิดีไทเลต
ตอยเล็ต
อืม
ไปเร็วจังวะ
มันลื่นอ่ะ ในเกมดีปวด เจ็บท้องเจ็บ อืมโลกกระแทกโลกกระแทกอืมสะท้อน damage สะท้อนไม่ได้ บินแบบ เออ เออ อา เป็นไงมันเจ็บท้องปะ
ไป ตอนนี้ไม่มีเสียงละ
เจ็บท้อง
เอสโซ เรียก มันบอกปืนเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่
พิว โง่โง่ ปืนเลเซอร์ก็บ้าแล้ว
ก็ใช่ไงมันเป็นเลเซอร์อยู่
เลเซอร์อะไรกันเล่า
ก็เลเซอร์แบบยิงไง
บ้าวะ
ไม่ว่า ปวดฉี่
พิว
ปวดฉี่แล้ว
ต้องมีนายตาย บอสเกิดบอสเกิดเร็ว ไว้สมน้ำหนักฉันหรอก และแกก็ตายด้วย แต่ว่าฉันเล่นตัวที่แกเกลียดเป็นต้น
อย่าเล่น
ๆระหว่าง G-Man สองจุดศูนย์ กับ G-Man ร่างลาวา
ไม่เอา
งั้นเนี่ยแทน
ไม่เอา
ไอ้ขาโคลา
ไม่เอาเปิด
สลับฝั่งกัน
แมว
ทำไมอ่ะ
แมวกับหลบ
ถ้าฉันชนะตานี้แกต้อง สลับฝั่ง
โอเค หาฉันไม่เจอหรอก
เดี๋ยวทำไมนิวแทนมันไม่มีอาวุธเลยวะ เดี๋ยวโล่งโจ๊กเอง โอเค
อยู่แทนผิดตัว
ฮะ
อยู่แทนผิดตัว
นิวแทนอีกตัวนึง ที่มันวิ่งช้า
แต่
แต่ก็วิ่งนะจ๊ะ ฉันว่าฉันเอาตัวที่เก็บเก็บเป็นต้นๆมา ระหว่างระเบิดกับกิจเองเก็บตัวไหน
ไม่รู้ จิต
อ๋อเองเก็บกิจเดี๋ยวเราเล่นตัวระเบิด ระเบิดที่มีจานบิน
จานบิน จานที่มันบินได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ได้บิน
บินอืดเหรอ
เข้าไม่ได้ เข้าทางอื่นก็ได้วะ
เฮ้ หยิบ หยิบ
เป็นไงวะ
แบบไปกี่นาทีเก้านาที เย่ อัดคลิปแบบอัดมันเลยอะ หาฉัน
อัดมันทำไม
หาฉันไม่เจอหรอก ตัดคลิปแบบตัดตัดตัดทำมันอะ
ไหนวะ
ไม่เจอ
อย่างที่สีขาวๆฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงไหน ฉันก็รู้ด้วยว่าแกแอบอยู่ในถังขยะเดิม อยู่
อยู่ไม่อยู่
งั้น เล่นตัวระเบิดก็ได้
No อย่างนั้นก็
โอ้ยเดี๋ยวได้คำไม่ได้อีกแล้ว
ใช่
เสือ
แต่ฉันมีโล่
ป้องกันโลสิ
แกอยู่ไหนล่ะ
ฉันไม่บอก เปิดโลสิเปิดโลสิ
ระเบิดเลยสิ
ไม่ระเบิดหรอก ถ้าแกยกเลิกออก ออกจากโลกฉันจะระเบิด
เย่โล่แตก
ไม่เป็นไรฉันระเบิดอีกตัวนึง
หลอด ฉันหลอดแล้วฉันก็ไปสร้างโลกใหม่
โอเค ได้ฉันจะพังโลกแก ไม่เป็นไรตัวนี้มีมิสไซล์ แล้วมันบอกว่าสบิดีบาโบเบโบด้วย อ๋อฉันฉันเจอแล้วปิ้ว
ยิ้มเลย ไม่โดน ระเบิด เอื้อโล่แตก
ฉันไม่เชื่อไง
โล่เกือบแตกแล้ว เอื้อโล่แตก
ไปสลับฝั่งกัน
เอา
ฮะ
แป๊บนึง ได้เลย ฉันได้เวลาเล่นปูบิด
โน
เล่นไม่ได้
สมหน้า
ได้เวลาได้เวลาเล่นป่า
ฮะ
ไม่เป็นไร
เล่นไม่ได้หรอกไก่
ได้ เติม ไม่มีเงินจบ
สมหน้า
แต่ฉันมีแม่เหล็ก
แม่เหล็กแล้วไง
แม่เหล็กและนั่นไง อย่าโดนอะไรยิงอ่ะ ไม่น่าไปที่นั่นตบไปเลยตบแม่งเลย ตบเลยเอออย่าบินสิ
มันเลยกับที่ตัว
ตบ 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 เออ
เออเอาไปยิง
มันเอาไปขัด
ฉันจะเปลี่ยนตัวในเมื่อฉันรีเลือดก่อน แกโดนฉันฉันคอมโบให้ดูว่ามันคอมโบไง เดี๋ยวแกต้องร้อง เดี๋ยวฉันจะคอมโบไตไททันดูมันบินก่อน
เย่ตัวนี้ไม่มีเสียง
กูรู้ว่ามีเสียงเลย แล้วกูก็รู้ด้วยว่ามันคือตัวอะไร
<laughs> เฮ้เอะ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 ตูม ไปถึง
ฮะ
ไปถึง
โดน
เอา
ก็บ้าแล้ว ไม่โดนหรอก เอาระเบิดตัวนึงมาสิมาสิ
ครูดาว
สมน้ำหน้า
เดี๋ยวละ
ฉันเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครูดาวเสร็จละแต่กดไม่ติด หมดแล้ว มีล้อแต่ช้า กูตึง ตุบ โดนไหม
ไม่โดน
เออ เออ ปิว
ซีว่าโบเบบวกเลย
เจ็บ จะบิน จะบินอ่ะแกจะบินไปไหน ฉันไม่ไหวแล้วเอ้ยเอือเอือ
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไอ้ไก่
บิน รีพอร์ตมัน
ฉันจะ ฉันจะเล่นสปอนฉันจะเล่น
เย่แต่ได้ขับลาแมนเกิดแล้วเย่เย่เย่
ฮะ
เย่ยังไม่เกิดเลยเย่
ก็มาสิ
เดี๋ยวเป
เอ้ย เอาสิมา
เล่นตัวนี้ดีกว่า ล้อเล่นละ
เล่นดิ
มันเท่าไหร่วะ
ฮะ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าหรอวะ
หมื่นห้า
อันนี้คืออะไรอะ
ไหน ไก่
คิวไทย
ท่านห้าสิบตัว
ไม่สองคิว คิวที่สอง และไอ้บอบบอบเจ็ดเจ็ดนั่นอยู่เลย
มาดิ
อันนี้เนี่ยไอเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เร็วๆรีบเร็วๆบอสเกิดแล้ว
คิวบัตเทไททัน ยัง
อ่าดูฉันหลอกไก่ ไก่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 
เอ่ออ๋ออยู่เนี่ย
ตายได้ท่าน
เควสมันอยู่นี่
เร็วๆฉันจะฆ่าแกแล้วนะ
ไม่รู้จะเรียกเล่นแล้ว
ไม่งั้นฉันเล่นไททันทีวีแมน ไอ้ตัวนี้ก็มีทีวีแล้วนี่ ไก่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 
เลือกตัวอะไรดี
แล้วแต่ ท็อกซิก
โอเค
จะได้เข้าไปใกล้ แล้วก็บิน
ตุ่ม
สลับฝั่งไปเถอะฉันจะได้ระเบิดได้
ตุ่ม ได้เลยระเบิดเลย
แน่จริงก็ระเบิดฉันสิ
จะบอกว่าสลับฝั่งไง
ยัง ไม่สลับฝั่งก็ได้ ไม่ต้อง เล่นตัวนั้นนั่นแหละเล่นไป
แตก
ต่อย
แตก
อือฮึ
สลับฝั่ง
โอ้ยเหรอ ฉันก็ลืมไปแล้วว่าเราเล่นตัวอะไรก็ได้นี่
เออ
งั้นฉันเล่นไอ้
โน่
หมอนี่ดีกว่า
เหลือตัวอะไรดีวะ เออ
ไททันคาเมล่ามาแฮน
ไม่เอา
ใช้มันแมน
ทายแบบมันมาเลยอ่ะ งั้น ก็ ยัง เนี่ยผมขับรถมีประกันครับผมขับรถ ผมขับรถมีประกันครับประกันก็คือเหี่ยไปเลยครับ
ไหนวะ
ผมขับรถมีประกันครับ ขับรถอยู่ขับรถอยู่
ไอ้เบี้ย ฉันต้องเล่นตัวนี้แล้วสินะ
ขับรถ ผมขับรถมีประกันผมจะกลับเข้าบ้าน
แน่จริงก็เข้ามาสิแน่จริงก็ มาสิฉันอยู่ตรงโบสถ์โบสถ์ทอง
ขับเข้าบ้าน
เพื่อ
ไม่รู้ เพื่อชาติไทย กระดิ่งกระดิ่ง
ฉันอยู่ตรงโบสถ์ทองจะมาฆ่าฉันตอนไหนก็ได้ ฉันจะยกโล่มากันก่อน
จะรู้เลยแกเป็นตัวลูก
ฉันไม่มีฉันไม่ได้เล่นตัวโล่ด้วยซ้ำ ฉันเล่นตัวที่มีเขียว
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เนี่ยเข้ามาสิ
บินหนี
โล่ฉันไม่แตกหรอก แกบินไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฮัลโหล กระโดดหนี
มาดิมาดิไอ้ไก่ กิ้ว
ฮัลโหล
ฉันไม่ใช้หรอก
แอะแอะแอะ ไฟ
ใช้โล่ก็ได้วะ
ไฟ ชนชน ชนชน ชนเอือ บี้แอ
เอาโล่มากัน
วิ่งหนี
ฉันเอาโล่มากันเลยเด้อ
ฉันจะสไลด์หนี
มันมันรีเลือดไม่ได้บอกไว้ให้
สไลด์หนี
ต้องสู้อย่างเดียว
เรื่อยๆไม่ได้เหรอ
ฮะ
เรื่อยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเค
ต้องสู้เท่านั้น
ไม่บอกเรื่อยๆไม่ได้
ฮะ
ไม่บอกเรื่อยๆไม่ได้
อ๋อเยี่ยม ไปเลยใช่
บ้า เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว เป็นรุ่นเด็กงั้นเนี่ยวะ
เข้ามาสิ โดนระวังฉันไหม
ไปโดนอะ อ้า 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 เด็กงั้น
อีกว่าอีกรอบนึงสิ
เด็กงั้นโดนเผา จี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 
งั้นฉันจะ แน่จริงก็ขับชนมันฉันสิ ไก่เอ้ยไก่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 
ไอ้ คน
ไก่หอยลวง
นี่จริงก็ดักทางไหนสักทางหนึ่งสิ อ้า
มาสิ
ยังไม่รู้อีกเหรอ
แน่แน่จริงก็มาสิ อย่าหนีดิอย่าหนีดิ
ไม่ได้หนีแต่ถอย
โอ้ ไก่วะอย่าถอยดิ
อี
ไก่
ตุ่ม
ฝังศพด้วย
ศพ ไม่ศพจริงดิ ศพอยู่นี่
ไม่แต่มันโดนได้ไง
อี เหี่ยว เอะ ถอยแล้วก็พุ่ง
แน่จริงอย่าถอยดิ
ถอยชาร์จอะ ชาร์จ ดึง ตุ้ม เริ่มไปตุ้มเริ่มไม่ลดเลยตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
กากวะ
เฮ้ ค่อยด่าฉันกากฉันไม่ได้กาก
กากวะ
เออ ตุ้ม ไม่เป็นไร พี่ ตัดโล จักรเอ๊ะ
ไก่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 
ตัวนี้แกเกลียดได้ที่สุด ตัวนี้แกเกลียดมากที่สุดเลย
ได้นะ ได้นะ
นั่นก็คือรถ
ตัวที่แกเกลียดที่สุด
ฉันเล่นคาสปิเกอร์แมน คาสปิเกอร์แมน เบื่อแล้ว
ตอบมาหาส้มวันตินกินนะ
โอเค โอเค
เอาเนี่ย
กินใช้แฮมชีส
โอเค ไหน
ตอนเอาเปล่า
ใจในเวลาเล่นแล้วจบคลิปแล้ว จบคลิปครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกูดบายที